ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาโชว์งานตัวใหม่นะ งานตัวใหม่นะครับ ฟังดีๆครับงานตัวใหม่ หน้ากากสวิโก้ SS นะครับ หน้ากากสวิโก้ SS เดี๋ยวผมจะบรรยายทีละตัวเลย ให้ฟัง หน้ากากสวิโก้ SS นี่คือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดครับ เห็นไหมครับ ครับ แต่สั่งปิดไฟหน้าได้ ปิดไฟเลี้ยวได้ อันนี้คือตัวปิดนะครับ ตัวปิดไฟหน้า ปิดไฟเลี้ยว หน้ากากซิโก้ SS โครงหน้ากากเดิม โครงไม้อะครับ ใส่โครงไม้ตัวเดิมเลย ใส่บังไม้ตัวเดิม โครงไม้ตัวเดิม แต่ความที่แตกต่างของมันคือตรงนี้ครับ ตรงนี้มันย่อลงมา มันสามารถใส่แฮนด์ตัว V ได้ ใส่ V สามารถใส่ตัว V ได้เยอะครับ ตัวนี้ แต่มองสำหรับคนอยากใส่ไฟหน้าอ่ะฮะตัวนี้คือตัวปิดไฟนะ เดี๋ยวอธิบายให้งานทีละตัวอ่ะฮะตัวนี้ คือตัวที่เปิดไฟหน้า ใส่โครงไม้ตัวเดิม ใส่บังไม้อันเดิม แตกต่างกันตรงที่ว่า อันนี้ก็คือปิดไฟเลี้ยว แต่เปิดไฟหน้า แล้วก็บ่าตรงนี้หลบแฮนด์เหมือนกัน ย่อลงเหมือนกัน ตัวนี้ย่อลงสามารถใส่ตัว V ต่ำได้ นะฮะนะครับ ดูตามนี้นะครับ ใส่โครงไม้เดิมนะครับ งานชิ้นเดียวยกสวมประกอบง่าย หูตำแหน่งเดิมนะครับสำหรับคนรถทิปหรือรถใช้งานทั่วไปใส่ได้แล้วทีนี้หน้ากากเทวิโก้ SS สามารถใส่แฮนด์ต่ำได้แล้ว ผมผลิตออกมาให้แล้วนะครับ ดูตัวต่อไปครับ นี่นะครับ เหมือนของเดิมทุกอย่างครับ มีไฟหน้า มีไฟเลี้ยว มีไฟหน้า มีไฟเลี้ยวครับ ใส่โครงไม้อันเดิม ใส่บังไม้อันเดิม นะฮะ เป็นแบบเดิมเลย แต่ความแตกต่างคืออะไร เหมือนเดิม ทุกตัวที่ทำตัวนี้ขึ้นมา สามารถใส่แฮนด์วีต่ำได้แล้ว คือผมโหลดลงมาฮะ เรียบร้อย รถทิป หรือจะรถอะไรก็แล้วแต่ที่อยากได้เป็นทรงสไตล์นี้ใส่ง่ายๆ ประกอบง่ายๆรถดูหัวเต็ม งานหัวจรวดเป็นของเรื่องของรถแข่งเขารถทิปรถซิ่งเขา แล้วแต่ใครชอบสไตล์นี้ สนใจทักมานะครับ ร้านเคคัลเลอร์ครับ3ตัวนี้คือเป็นตัวผลิตตัวแรกเลย ร้านเคคัลเลอร์นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0931606879 ครับ Facebook นะครับ มงคลชัยศรีชัยโย Facebook นะครับ มงคลชัยศรีชัยโย ใครอยากได้แบบนี้นะครับ3นี้แบบนี้ครับนะฮะ3แบบนี้นะครับ อันนี้ปิดไฟหน้า ปิดไฟเลี้ยว เปิดไฟหน้า ปิดไฟเลี้ยว แล้วก็เปิดไฟหน้า มีไฟเลี้ยว แต่ทุกตัวอย่าลืมนะครับ หลบแฮนด์ตัววีให้หมดแล้ว ทางเลือกใหม่ครับ ไม่ต้องไปหาซื้อแบบเก่าๆแต่แตกครับ ยกหัวประกอบง่ายครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ